ถ้าทำบาปแล้วสำนึกผิดลดกรรมได้มากน้อยแค่ไหนครับมันก็เหมือนบาปาคำถามก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับหลวงปู่บาปนะี่มันลดไม่ได้คือกรรมนะี่มันลดไม่ได้ทำอย่างไรได้อย่างนั้นยกเว้นจะเป็นอโหสิกรรมออแล้วอโหสิกรรมก็ไม่ใช่ตัวเองเอโหค,คนคู่กรรมของเราเขาต้องร่วมอโหสิกรรมให้แกเรามันก็ยากไปอีกเออซึ่งส่วนใหญ่ก็ถ้า ก็บอกอย่างเมื่อกูน้นี้บอกไปแล้วว่าถ้าทําให้ฝ่ายคู่กรรมต้องมีอันเลือกตกยางออกหรือว่าเสียชีวิตแม้อโหสิกรรมแล้วก็ต้องใช้กรรมอยู่ดีรั้นลดไม่ได้แม้จะอโหสิกรรมก็ต้องใช้กรรมอยู่ดีอย่างเช่นอดีตเนี่ยพระพุทธเจ้าเคย <c oughs> ในอดีตชาติเนี่ยเคยได้ทําให้พระเทวทัตเนี่ยเจ็บช้าน้ําใจัพระเทวทัตก็ สาบานหยิบเม็ดทรายมาหนึ่งกำมือข้าจะจองล้างจองผานเจ้าเท่าจำนวนเมล็ดทรายในหนึ่งกำมือแล้วก็ขาดใจตายและทุกภพทุกชาติพระเทวทัตก็เกิดมาจองล้างจองผ่านพระพุทธเจ้าตลอดครับขนาดเป็นพรุทธเจ้าเ็ายังหนีนกรรมไม่พ้นหนีกรรมไม่พ้นแต่ก็ใครก็ทำร้ายพระองค์ไม่ได้องเงิ้นมนุษย์ธรรมดาใครจะมาหลอกบอกเราว่า ทําอย่างงุ้นหมดกรรมทําอย่างงี้หมดกรรมอย่าไปเชื่อเขาตลอดตะแลงต r แหลจบ